หมงจ้า channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ พันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม
ไพลดำ ไพลดำหรือว่านไพลดำนั้นตามตำราระบุว่าจะมีอยู่ด้วยกันสองแบบก็คือ 1. ไพลดำหัวเนื้อในที่มีสีม่วงอมน้ำตาล ซึ่งจะเด่นในด้านทางคงกระพัน กล่าวกันว่าถ้าผู้ใดใช้คู่กับเหล็กไหล จะทำให้คนผู้นั้นฟันแทงไม่เข้า และ 2. ไพลดำที่มีหัวเนื้อในเป็นสีดำ ว่ากันว่าจะช่วยในด้านของการชักนำเงินทองมาให้ผู้ที่ครอบครองได้โดยง่ายๆ ด้วยศาสตร์มนต์ดำที่เน้นการพนันขันต่อ เล่นแร่แปรธาตุ เช่นนำเอาว่านชนิดนี้ไปทาตา แล้วเล่นการพนัน จะทำให้สามารถมองเห็นทะลุภาชนะได้ หรือไม่ก็นำเอาไปทำพิธีทำให้เงินที่เราใช้ไปแล้วนั้น ย้อนกลับมาหาเราใหม่อีกเป็นต้น บางอาจารย์ท่านกล่าวว่าสามารถนำไปทำได้ทั้งสองแบบ ขอให้มีเนื้อในสีดำเขาว่า บางก็ว่าใช้ขมิ้นดำแทนก็ได้ ว่านไพลดำในสมัยก่อนชนิดที่มีเนื้อในสีม่วงอมน้ำตาลนั้น หายากสุดๆ เพราะสมัยก่อนคนเรามีความเสี่ยงในการรบราฆ่าฟันกันค่อนข้างสูง จึงเน้นหนักไปในทางด้านอยู่ยงคงกระพัน เน้นการใช้ว่านนี้ไปทางป้องกันตัวเสียส่วนใหญ่ จึงไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องเงินทองทองกันนัก ซึ่งผิดกับผู้คนในยุคนี้ที่ต้องมีเงินให้มากๆเข้าไว้ก่อน จึงได้ละเลยเรื่องอยู่ยงคงกระพันไป แต่กลับให้ความสนใจเงินทองมากกว่า คนสมัยก่อนนั้นถ้าจะอยู่ให้รอดก็ต้องเก่งหมัดมวยและยิงแทงไม่เข้า ต้องแคล้วคลาดปลอดภัยจากศัตรูและโจรผู้ร้าย ปกติแล้วผู้ที่มีว่านไพลดำจะได้รับมาโดยการเป็นมรดกตกทอด บุคคลที่มีก็มักจะหวงแหนยิ่งนัก และสาเหตุที่เป็นของหายากนั้น ก็เป็นด้วยว่าว่านชนิดนี้มีทั้งคุณอนันต์และโทษมหันต์ต่อตัวผู้ใช้และผู้อื่น ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ที่มีนั้นจะเป็นคนประเภทไหนดีหรือร้าย การเลี้ยงว่านไพลดำนั้นว่ากันว่าเลี้ยงยากสุดๆ เพราะต้องมีศีลธรรม มีข้อปฏิบัติที่เคร่งครัด และผู้ที่เป็นคนมอบให้เท่านั้นที่จะเป็นคนบอกกล่าวถึงข้อปฏิบัติในการเลี้ยงหรือบูชาไพลดำว่านอัศจรรย์นี้ได้